บรรยากาศไลฟ์สดแม่ปอนะครับ เปิดตัวสินค้าแม่ปอ
รสนี้น่ะรสกระเทยชอบ
น้ำยำสดิ้งมัน
เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ด
<laughs> น้ำยำสดิ้ง
โอ้ยส้มตำยำนัว
จะบอกไม่อายุไร
เอาไป
เอาไป
เอาไปกรอบสูตรไปเลยพี่น้อง ไปกรอบสูตร
น้ำปลาร้าเธอปรุงเองใช่ไหม
มัน
เดี๋ยวมันไปซื้อยังน้ำปลาร้า
คืออย่างแบบนี้อีก
กระเป๋าอะไรให้เว้ย เมื่อจะได้เด็กก็นี่
ผมเป็น2,200อยู่
ก็บอกไปอะไรเดือน
สั่งเบิร์ทุกคนนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจนมาผมโดนเบิร์ดเลยนะคะ
นอนอย่าง
ผมแม่เพิ่นเมื่อยแหละเพิ่นปาดเมื่อยนั่นสินะผม
คือนี้ด้วยเหรอพี่น้องออเดอร์เที่ยวไลน์กับโลน
บ่ได้เฮ็ด
<laughs> โอ้ยคือแกงกันเถอะเนาะ
นี่แม่นี่พี่สาวใจ
เสียมั่นใจยังขายเจ้าเดิมเทื่อ4-5 แสนแล้วเบิ้งผงให้หมดขนมาแบบแมคโครบ่พ่อให้เขาขาย รถ10 ล้อกับบ่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ต้องใส่มันต้องเสีย
และคือ
คือใจปั๊มไปนะ
สะอาด
ถูกหลักอนามัยอย่างแน่นอนไม่ใช่บอกแล้วเป็นคนที่ว่าละเมียดละไมในการปรุงแล้วน่าก็ต้องปรุงเองทุกขวด เพราะว่าเป็นอย่างคนบอกว่าเรียกบอกแล้วบอกอีกว่า
นี่ไปทายแล้วหลาย
ขายแม่เอ้ย อันนั้นจมว่าอันเฮ็ดเงื่อนบ่แล้วเฮ็ดเงื่อนบ่แล้ว
ปูเหรอเนื้ออันนี้ไข่เหรอ
อันนี้เป็นการบังคับจากแพร่ผ้าด้วยนี่ อันนี้เป็นอะไรก่อนขอถามแม่คนหน่อย
แก้วมากแก้วมันน่า
บังคับขู่เข็นเลยนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นเป็นคน
มันต้องทำแล้วก็ส่งเลย
ทำแล้วส่งเลยผลิตวันต่อวันพี่น้อง แต่ว่าสามารถเก็บได้ดุนเก็บได้นานในตู้เย็นแช่ตู้เย็น ช่วงนี้เพิ่นอันแช่ไว้ของข่อยกินข่อยลืมกิน เดือนประมาณเดือนกว่านี่แหละพี่น้องไม่เงี้ยเพ่นเอาไปเฮ็ดกินมันแซ่บคือเราคือยังคงรสชาติความอร่อยบ่ได้ใส่สารกันบูดกันเสียอย่างทั้งนั้นพี่น้อง
มีเพื่อน
ธรรมชาติล้วนๆ
โอ้ย
เก๋เพ่น
ละไว้ในฐานะเข้าใจ
เจ๊เพ่น
โอ้ย
มันบอก อ่ะแล้วอายุอันนี้เท่าไหร่บอก
โอ้ยเป็นหางเครื่องรุ่นเก่ารุ่นบุกเบิก
เท่าๆนำบอก
โอ้ยเนาะเต็บเดากับสีดอง
ยังมือสองยางอยู่น้ำอันหน้าบ้านในบ้านหน้ามันป่าหันเห็นเดี๋ยว เจ๊เพ่นตัวนี้กันดอก
ตอนบ่แต่งตัว
เพื่อนตัวมันบอกจะแจ้งเลย
เรื่องสิเต้นบ่นี่ไล่สดนี่
เต้นแล้วเนาะ
ลุงอย่าเขินอย่าได้เงินไปเฮ็ดเอา ทำบ่อยากได้เงินก็บ่ต้องเฮ็ด
นี่รู้จะเต้นกับบอกว่าหาโซ่เด้อ
ป้าเจ้าเฮงยิง
เอ้ยอี
ก็จะให้ไล่ละหมื่นยังบ่กล้าขึ้นเวทีอยู่
เอาแล้วไปขึ้นบอลรอบนี้
ไปซ้อมร้องเพลงอยู่ฉันก็ไปคุยกันแล้ว
เพราะว่าน้ำมัน
ร้องอยู่แต่ว่าเอถามเดี๋ยวว่าบ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองยิ่งหน่อย
ไปบอกเดี๋ยวลองเพลงเดี๋ยวเขาสิเต้น
เขาร้องเพลงมวนเด้อของเขาก็ได้ยินจนไห้เนาะ เดี๋ยวร้องเพลงจนไห้จน
เดี๋ยวเคยเห็นห้องเลยเหรอ
คือพ่อแม่ว่าแม่นี่อยากให้เอื้อยกล้าแสดงออกพี่น้อง
แม่ไม่เคยร้องเลย
บ่เคยลองจักเทื่อ
เมื่อไหร่จะมาจะไหนมามาฟังว่าจะร้องเพลงขาปะนะ โทษหาข้าวบึ้งป่าได้ไหม แต่ยังมาร้องเพลงถึงแล้วท่าน
บอตะพัดอันได้ลูกมันนี่ให้เร็วอีหลี
แล้วก็ไอ้เรียวแม่
บอตะเกากับบ่บันไดบ่
แล้วก็
เอากุ้งใส่ไหม
ตะพัดได้ลูก
ไอ้ปูใส่ เอา
บอกกับมาแม่
เอา
อายุน้ำ
กินยังไงกินกับไอ้กระยับมาคุณ บอกว่ากระยับมาทางผิดเหรอ
ตัวไปท้องหรือบอกว่า แม่นอยู่บ่นี่เคยเห็นตาอาแบบว่า อารมณ์แบบ กูคือน้องลงสินะ อันเดือฉันอยู่ซื้อฉันสูงไง
มันเกี่ยวทุกอย่างนะเธอ
แม่กูอยากพังนี่เสานี่ จังสิแม่มึงเข้าใจบ่ มันเป็นอย่างกูเป็นสั่น
น้องเธอยามาตีห้องกับพี่ไม่น้อง
เบ้าไปทัวที่ไม่ใช่คนด่าฉันเด้อ
ก็ไปเรียกเรื่องธรรมดาของผัวเมียเขาจะตีอยู่แล้ว
นี่ดอกบอกบาป
ตั้งแต่ยามาดื้อกวดกับมี่
โนนโนนเบอร์แล้วเบอร์แล้ว
หนูอันนั้นสิบ่หัวแตกละบ่ เอาขวดทุ่มหัวผัวบ่
กวดน้ำลูก
แต่ว่าเด็กหน่อยให้ใจเย็นลูกนี่พี่น้องลูก เห็นหน้าลูกนี่ มันจะแบบ ใจเย็นใจอ่อนลงหยวกหยวกสินะ
เออยำอยู่นะแม่
น้องจะรอกินยำ
กุ้งสดน่ะใช่ไหมน่ะ ในไต้หวันอยู่ไหน
ยังไงมัน
ยังไม่หั่น
แข็ง
อู้
<laughs>
มันขึ้นในบาทให้มันให้เป็น ไรสด
โอ้ยคักเลยแอดมินไหม
ใครที่อยากได้นะคะ1ขวด69 บาทนะคะ3ขวด199 บาทค่าส่ง50 บาทนะคะพี่น้องคะสั่งได้เลยตอนนี้นะคะออเดอร์มีจำนวนจำกัดนะคะเพราะว่าคนเน็ตเถ่าแล้วพี่น้อง ออเดอร์มีจำนวนจำกัดนะคะใครที่สนใจอยากได้สั่ง add ไลน์ด้านล่าง @108WNWRV เออง่ายกว่าของฉันอยู่
พี่น้องว่าโคตรใจซ้อนกลางขอโทษค่ะลืมอีหลีพี่น้องขอโทษเด้อ ว่าโคตรใจซ้อนกลางอีหลีลืมอีหลีขอโทษค่ะ
เออยันรุ่ยปะ
ลืมอีหลี
ไปตัวที่ตัวเดียมากเนาะไปหอดผู้เกียรติ
อันนี้ยอมรับผิดมันลืมอีหลีค่ะลืมอีหลี
เพราะว่าเรามีลูกเด็กเขาใช้ร่างกายอยู่แล้ว
เพราะว่าอันเห็นละอย่างแห้งแบบวือใส่เนี่ย
เอาอะไรก่อนเอาอันนี้ก่อนเนาะ งั้นขอช้อนกลางดีกว่า
กินย่ำแล้วแซ่บหลายกินละยุดบ่ได้ก็ต้องซื้อโกโก้ลดหุ่นไปกินมันบ่ กินเข้าไปแล้วก็
อันกินเจ้านี่แหละแบบว่ากินข้าวแซ่บสินะมาสั่งโกโก้ได้ ถ้าว่าหัวโอ่งในแก้อะไรพี่น้องใส่แชมพูนั่น
เอาสิ เอาจังสิกินแจนี่ลุยเลยอ่ะมันบ่ กินมันต้องกินกับข้าวเหนียวเด้เขาก็ต้องกินดีท็อก
อืม
กินดีท็อกแล้วยังขึ้นยังมื้อเช้ามาเขาต้องกินกาแฟตกบ่ายมาเขาต้องกิน
อย่าง
ตอนเช้าต้องกินดีท็อก
ตกบ่ายมาเขาก็เฮ็ดยำกินเฮ็ดยำกินแล้ว
ย่านตะแพ้เนาะ ถ้าเอามาเราได้ให้แขก แขกอุตส่าห์มาตั้งแต่กรุงเทพฯนะ บอกเลยนะพี่น้อง มาจากนั่นภูตาคอน
ส่วนที่ฮอดโกโก้เงินเบิดก่อนแล้วก็อันส่วนที่ฮอดอันโกโก้อันมื้อที่สองเงินก็สิ
โกโก้
3 ขวด
บ่เบิดก่อนตานกินดีท้องพุ่นบ่
เดี๋ยว
สั่งเรียบร้อยพี่น้องสั่งเลยนะค่ะสั่งเลยผู้ใดสั่งแล้วบ่สั่งเพิ่มมาเหยียบปากข่อย
อะ เป็นอย่าง
มันแซ่บอีหลี
เพราะว่ามันใส่ซ่าน้ำ
บ่ว่ามันแซ่บอีหลี
ผู้ใดซื้อไปแล้วพี่น้องถ้าว่ามันบ่แซ่บเอากลับมาเคลี้ยงใส่หน้าแพรวๆได้เลยนะคะ
เออ
ว้าย
เปิดขวดก่อนนะคะค่อยเคลี้ยง
เออ เออ
แต่ว่าอันคือกันกับเจียวนี่ลุยคันบ่แซ่บนี่
นะคะ กลับมาพี่ใส่แอดมินยาว
มาเตะปากเลย อืม
แอดมินเพน
อีหลี
ถ้าเกิดให้ไปได้อีก3
ไว้
เดือนครับว่าเปลี่ยนแพ็กเกจจริงฉันจะเห็นประเดี๋ยวแข่งแล้ว
แต่ว่าอัดมาดีๆเด้อ
คำนี้ลุยนี่
เหตุรถผู้ใดสิผลิตให้เธอ
ฮะ
ขวา
นี่เราบอกอะไรนะ
พี่น้อง น่ะ มันยังคงความนัวคือเก่ามันเฮาตักอันนี้ใส่อีกก็ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง
มันขึ้นทั้งเบิดเลยมันตอนไม่ขึ้นเบิดเลย
ต้องพ่อได้ผัวเนาะเฮ็ดเนาะกินแซ่บปัน
ตัวเป็นคนเฮ็ด เลยเมียงามไง
เอ้ย
3 ขวดเท่าไหร่นะแม่
199ค่าส่ง 50
3 ขวด 199รวมส่ง249พี่น้อง3ขวดรวมส่ง249ฝากสั่งดูนี่พันคนนี่เฮ็ดเป็นแอดมินดูนี่ พันกว่าคนนี่สั่งทุกคนนี่ลองเบิ่งพี่น้องนี่เฮ็ดเป็นแอดมิน
ร้านใหม่
เดี๋ยวนี้ลุยอร่อยจากออสเตรเลียเลย
ตอบท่านบ่ละออเดอร์นั่นน่ะ
ออสเตรเลีย
เรื่อยๆเพราะว่า บางคนบ้านเหลืองห้าม
แม่ปอเพิ่นไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณนะครับผมที่เขามารับชม จังใดก็คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ